พามาเบิ่งข้าวอีเตี้ยจ้า ข้าวอีเตี้ยซอดเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ พวก ฮวงเต็มเลย พี่จ้า ข้าวอีเตี้ย พวก กำลังซอดเต็มนาเลยพี่น้อง พามาเบิ่งกันทางนี้จ้า เบิ่งทางนี้ก็เต็ม เบิ่ง เบิ่ง เห็นอยู่กลางๆ พวกพี่น้อง เต็มเลย โอ้ย มานายามใดก็สดชื่นพี่น้อง มาเห็นข้าว เห็นฮวงข้าวแล้ว แต่ตอนนี้ฝนตกเร่งนะจ้าเนี่ย พายุเข้า ปู๊ด พี่น้อง เบิ่งข้าวอีเตี้ยดูปะ เบิ่ง มีแต่ฮวงข้าวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ตาสะออนฮวงข้าวจ้า เบิ่ง อันนี้เป็นนานั่น อันนาหว่านเด้อเนี่ย นี่นาหว่าน อันนี้เป็นของน้าจ้า พามาเบิ่งของน้าก่อน สะออนฮวงข้าวเพิ่น เบิ่งกำลังซอด ของแม่เล็กก็กำลังซอดจ้า แต่ของน้าเนี่ยซอดเต็มแล้ว เพราะว่าละหว่านก่อน ถึงเป็นนาผายนำ แม่เล็กถึงเป็นนาโยน นาดำจ้า พามาเบิ่งฮวงข้าวอีเตี้ยพี่น้อง ว่ากำลังซอดเต็มท่งเลยพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ งามงามจ้า อยากพามาเบิ่งบรรยากาศ <coughs> ฟ้าก็เป็นมืดๆ พายุเข้าเนาะพี่น้อง พายุเข้า ว่า โอ้ย สะออนฮวงข้าวจ้า ตอนนี้เขากำลังซอด จักหน่อยเขาโคบเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้าวอีเตี้ยน่ะ ทางพุ่นก็สูงสูงเป็นนาเพิ่น นี่จ้า แม่เล็กพามาเบิ่งข้าวอีเตี้ย มาทางนี้อีกพี่น้องเบิ่ง ทางนี้ก็ซอดเต็มเลยว่ะ จ้า กำลังซอด กำลังอันนั่นออก น้ำมาอีกแล้วพี่น้อง น้ำกำลังมา ฝนตกแฮงนะจ้า <coughs> ฝนตกแฮงมามื้อสองมื้อแล้วล่ะ แต่ส่วนมากมันตกแต่ยามมื้อคืน นี่จ้า แม่เล็กพามาเบิ่งข้าวอีเตี้ยสายพันธุ์น่าน 59 พี่น้อง กำลังซอดเต็มท่งเลย กำลังงาม นี่ออกผลผลิตแล้ว นี่ละเนาะจ้า กำลังออกผลผลิตแล้ว นี่เต็มท่งเต็มท่าเลยพี่น้องพวก อันก็สิเหลียวบ่เห็นไกลๆนั่น ใบเขาบังซื่อๆเด้อนั่นเด้อ เพราะว่าใบเขาหลายนะจ้า ข้าวอีเตี้ยน่ะ ใบเขาบัง ถ้าเวลาเกี่ยวนี่ อู้ย ตาสะออนพี่น้อง นี่เบิ่ง แต่ว่าฝนดีบ่ดีเด้อพี่น้อง เบิ่งคันแทนาใหญ่ขาดว่ะ โอ้ย ปลาเต้นพี่น้อง ปลาเต้น เฮ้ย ปลาเต้น เฮ้ย พี่น้องมันก็นี่ ตาสะออน สะออนเบิ่งปลา พวก เบิ่งปลามันเต้น แล้วมาใส่ด่างไว้ แสดงว่าเราบ่ทันได้มายามเนี่ยเนาะ พวก เรามาใส่ด่างปลาไว้พี่น้อง เบิ่งดูล่ะพวก ปลาเต้น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลาเต้นพวก ตาสะออน สะออนเบิ่ง อันนี้มันเต้นมาตามธรรมชาติเด้อเนี่ยเด้อ ปลาค่อเนี่ย เพราะว่าเราใส่ด่างไว้ เราสิเอามาใส่แบบนี้ไว้นะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลาเต้นพี่น้อง ช่วงปลาเต้น น้ำบ่หลาย โอ้ย แม่เล็กลงคันแทนาก่อน นี่ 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 พี่น้องพามาเบิ่งปลาเต้น เบิ่ง เฮ้ย เราใส่ด่างไว้ เบิ่ง มันสิเต้นออก แต่สะออนมันตัวหนึ่งไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวหนึ่งไปแล้ว แสดงว่าเราบ่ทันได้มายามปลาเรา นี่เราสิใส่โต่งใส่ด่างไว้แบบนี้เลยพี่น้อง มันก็สิเต้นมาแบบนี้เลยจ้า นี่ธรรมชาติเลยเนี่ย นี่ ปลาค่อ นี่แต่ปลาค่อน้อย เดี๋ยวสิเอิ้นเรามาเอาปลาก่อน พี่น้อง เบิ่งปลาเต้นพัว มันมานจ้า ปลาเต้น โอ้ย ฝั่งนี้เต้นเป็นไส้อันไว้ ย่างมาเบิ่งเขาไม่ได้ เพราะจะย่างมาฝั่งนี้เลยเนี่ย ก็สิมาเห็นปลาสะออน เดี๋ยวไปเอิ้นเรามาเอาปลาก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมจ้า พามาเบิ่งปลาเต้นสะออนปลาพี่น้อง เบิ่งมันหมาน